บรรยากาศริมโขงหนองคายนะคะ อากาศดีมาก เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย เมฆสวยมาก ตรงนี้ลานพญานาคริมโขงนะคะ ตรงวัดลำดวน
น้องพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์ค่ะ กำลังจะไปตลาดไปหาของกิน ไม่มีคนเลยเงียบมาก ถ่ายมุมนี้สวย ตรงนี้ก็เป็นวัดลำดวน ดอกคูณอีกแล้วสวยๆ ตรงนี้เป็นศาลเนาะ ตรงนู้นวัดลำดวนนะคะ